สวัสดีมิตรรักแฟน One Piece Bounty Rush ทุกท่านนะครับผมวันนี้นะเดี๋ยวจะมารีวิวตัวละครใหม่นะก็คือฮาคุบะนั่นเองนะซึ่งวันนี้มันมีเข้ามาใหม่สองตัวจะเป็นฮาคุบะกับดอนชินเจียวนะแล้วก็จะมีเหรียญเข้ามาอีกสองเหรียญที่เข้ามาล่าสุดเดี๋ยวเรามาดูกันอ่ะตัวละครเป็นสองตัวนี้นะที่เข้ามาก็วันเนี้ยสุ่มไปเรียบร้อยแล้วใช้ เอาจริงสุ่มสองตัวเนี้ยเวลร้อยอ่ะใช้ประมาณผมใช้ประมาณ สองพัน กว่าๆไม่ถึง สามพัน อ่ะไม่รู้นะว่าถือว่าดวงเกลือหรืออะไรก็แล้วแต่นะแล้วก็เหรียญสองอันที่เข้ามานะก็จะเป็น เหรียญอีเวนต์บาโทโลเมโอนี่อ่าเหรียญตาบาริบาริก็คือย่นเวลา skill สองเมื่อพวกเอ่อเมื่อทีมเราโดน เค โอ หกเปอร์เซ็นต์ นะต่อหนึ่งตัวหน้านี้ที่อ่าที่ที่ลดประมาณนั้นแล้วก็อีกอันนึงจะเป็นเหรียญไฮรูดินนะก็คืออ่าได้รับความเสียหายน้อยลง สามเปอร์เซ็นต์ เมื่ออยู่ในเขตสมบัติของตัวเองอ่ะประมาณนี้แล้วก็อัตราออกของไฮรูดินจะเป็น โจมตีป้องกันคีนี่ของอ่าของประเภทกัปตันนะสามอันนี้จะเป็นอย่างละ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนอีกอันนึงจะเป็นบาโทโลเมโอออกดีสุดก็คือจะเป็น เอช พี ป้องกัน critical สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของกัปตันเช่นเดียวกันนะซึ่งวันนี้เราทำเหรียญของบาโทโลเมโอไว้ให้ฮาคุบะเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ ไอ ดี เนี่ยเป็น ไอ ดี อ่าเขาเรียกว่าเป็น ไอ ดี ดองเพชรเริ่มต้นเพราะฉะนั้นแล้วเหรียญอะไรพวกนี้มันจะมีน้อยหน่อยเพราะฉะนั้นแล้วก็เลยได้อยู่แค่นี้ประมาณนี้มาเหรียญที่ใช้จะเป็นเหรียญฮาคุบะกับคาเวนดิสแล้วก็พ่วงมาด้วยของบาโทโลเมโอนะเอฟเฟกต์เหรียญจะเป็นลด cooldown skill หนึ่ง ยี่สิบ skill สอง สิบสี่แล้วก็ความเร็วชิงสมบัติยี่สิบประมาณนี้อีกอันนึงมันจะเป็นอะไรวะความเสียหายได้รับนี่ นี่จะเป็นนี้ความเสียหายที่ได้รับลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อไม่มีพวกอยู่ในเขตสมบัติของตัวเองอ่ะเหรียญคาเวนดิสเอฟเฟกต์ก็คือความเร็วในการชิงสมบัติเพิ่มขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเกรดมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้แล้วก็เอฟเฟกต์อ่าออฟเหรียญประมาณนี้อยู่ยังยังทำไม่สุด ส่วนอีกอันนึงที่เรามาใช้คือจะเป็นสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อโจมตีศัตรูที่อยู่ใน ในสมบัติของคู่ต่อสู้อ่าประมาณนั้นอีกอันนึงของบาโทก็นี่ออฟประมาณนี้ critical สิบแปด สองอันแล้วก็อันนี้เอาจริงอันเนี้ยอยากให้เป็นพลังโจมตี สี่ สี่อันอ่ะสามอันเนี้ยแล้วก็อีกอันนึงอาจจะเป็นพลังโจมตีแล้วก็ เอ่อเอาจริงอยากได้เป็นแบบ เอช พี เจ็ดสิบ พลังโจมตี เจ็ดสิบ แต่ว่า ไม่พอ ออฟมันออกมาเป็นแบบ critical สองอันก็เลยอ่ะใช้มาเป็นอันนี้แล้วกันส่วน skill ของคาเวนดิสนะ skill แรกคาไมทาจิแห่งลอมเมลอันนี้คือเคลื่อนที่ฟันรัวๆใส่ศัตรูในพื้นที่ skill เนี่ยข้อเสียของมันก็คือมันตอนเราใช้เนี่ยมันไม่ได้เป็นอมตะนะ skill เนี่ยใช้ปุ๊บเราไม่ได้เป็นอมตะก็คือเราสามารถโดน knockback ได้ถ้าสมมติตัวละครที่แบบมี counter knockback อย่างเงี้ยอันนี้โดนได้ไม่ก็พวกตัวอย่างโซโลอย่างเงี้ยที่มี skill knockback ตอนเราปาดในวงนั้นอยู่ปั๊บปั๊บปั๊บโซโลหรือพวกตัวอื่นเนี่ยสามารถ knockback เราได้แล้วก็ skill เนี่ยเหมือนจะมีหลังใช้เนี่ยมันจะมีโอกาสที่โดนเอ่อโดนโดนสลบด้วยอ่ะอันนี้จะเป็นเอฟเฟกต์ของเป็น เขาเรียกอะไร เป็น เราโดนอ่ะอ่ะเราโดน แต่ว่าข้อดีของ skill นี้ก็ยังมีอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูอีกทีหนึ่งอ่ะต่อไปจะเป็น skill สองอันนี้ก็คือพุ่งไปข้างหน้าสร้างความเสียหายใส่คู่ต่อสู้ประมาณนั้นแล้วก็สร้างความเสียหายบลาบลาบลาเมื่อเลเวลห้าเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ด้วยประมาณนี้ แล้วก็คุณสมบัติตัวมันนะ อันแรกเลยที่น่าสนใจสุดๆเลยก็คือเนี่ยคุณสมบัติแรกเลย เมื่อพรรคพวกหรือเมื่อทีมเราหรือทีมคู่ต่อสู้ตายเนี่ยจะย่นระยะเวลาของ skill หนึ่ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อ่ะบอกเลยว่า skill หนึ่งเนี่ยใช้ได้ค่อนข้างถี่มากๆ แล้วก็รวมกับเหรียญที่เอามาเป็นเนี่ยลด cooldown skill หนึ่ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยทำให้ skill เนี่ยใช้ได้ค่อนข้างถี่แบบจัดๆเลยนะ แล้วก็เอฟเฟกต์ต่อไปก็ไม่มึนอ่าไม่มึนงงและไม่ล้มลงเมื่อชิงสมบัติ แล้วก็ทำให้สถานะหมดสติไร้ผลเมื่อพลังชีวิตมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะแล้วก็หลังจากเกิดอ่าหลังเกิด skill หนึ่งจะไม่มึนงงและไม่ล้มลงในเวลาที่กำหนด ต่อไปคุณสมบัติที่หนึ่งก็คือความเร็วในการชิงสมบัติเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์และย่นระยะเวลาของ skill หนึ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เมื่อเกจสมบัติมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ต่อไปฟื้นฟูพลังชีวิต สิบเปอร์เซ็นต์เมื่อทำให้ศัตรูอยู่ในสถานะหมดสติ ไอสถานะหมดสติเนี่ยมีค่อนข้างเยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็น skill หนึ่งก็ทำให้อันนี้ได้นะพวกอัตราสลบเนี่ยอันนี้ก็ถือว่านับเหมือนกัน skill สองก็มีเหมือนกัน เพราะฉะนั้นแล้วตัวมันเองเด้งเลือดค่อนข้างถี่พอสมควร ต่อไปคุณสมบัติที่สองนะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์และสร้างอ่าและความเสียหายที่ได้รับลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์เมื่ออยู่ในเขตสมบัติของศัตรู ต่อไปยกเลิกสถานะผิดปกติที่ได้รับและทำให้สถานะผิดปกติที่ได้รับจากศัตรูไร้ผลและความเสียหายจากธาตุที่ได้เปรียบลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เมื่อพลังชีวิตมากกว่า แปดสิบ โอเค ต่อไป boost คุณสมบัตินะหายมึนงงเมื่อพลังชีวิตมากกว่า เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ประมาณนี้สำหรับตัวละครคาเวนดิสมาเดี๋ยวจะไปเล่นกันเถอะ เอาจริงวันนี้เล่นคาเวนดิสมาหลายหลายชั่วโมงมากอะเอาจริงไต่มาแบบตั้งแต่ rank B หรือตั้งแต่ rank B เหรอมั้ง คือแบบเล่นมาแบบ ยี่สิบสามสิบ เกมได้อะไปเอาจริงตัวละครมัน skill ถี่ถี่แบบถี่จริงๆอะบอกเลยถี่ยิกๆอะ <laughs> แต่ว่าตัวละครมันค่อนข้างบางนะ ด้วยความที่อ่ามันเป็นตัวละครสายวิ่งเนาะเพราะฉะนั้นแล้วเราไม่ควรจะไปเน้นแบบบวกขนาดนั้น เราควรจะไปเน้นในทางด้านของการดึงธง แล้วก็พอมี skill ก็อาจจะไปแบบปาดปาดบ้างปาดแล้วก็วิ่งหนีอะไรประมาณนั้น มาคาเวนดิสอาจจะเพราะว่าพวก sup อะไรพวกนี้เรายังน้อยอยู่นะ เพราะว่าเรายังเลเวลน้อย ก็เลยแบบอาจจะตัวบางนิดนึงเลือดแค่เท่าไหร่เองอะหมื่นกว่าๆตัวนี้มา ทีมเราแสนสองให้เพื่อนแบกไปเราเน้นดึงธงแล้วกันอืม ไปไป ผมว่าเหรียญ อยากทำเหรียญเหรียญสีมากคาเวนิสตอนนี้เหรียญอ่า rank ของคาเวนิสผมเนี่ยถ้าจบ season อ่ะเราสามารถทำเหรียญสีได้แหละเราได้อยู่อ่ะสองเหรียญชัวร์ๆอยู่แล้ว เพราะแต้มผมอยู่ top ห้าสิบอยู่ตอนเนี้ย รอก่อนรอให้เขาบวกไปก่อนแล้วกันรอยึดธงไปก่อน อ้าวก็คือกูอยู่คนเดียวเลยเหรอ ปั๊บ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  นึกว่าแต่จะเข้ามาเวรกรรม มันน่าจะมาตั้งเคาน์เตอร์เหรอ นั่น ปาดปั๊บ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  อ่ะอันเนี้ยอันเนี้ยคือเอ่อเขาเรียกอะไรอันนี้คือเราโดนเองจาก ulti ของเรานะ ปาดเข้าไป เอาจริงเราไม่ควรจะมาบวกมันหรอกแต่ว่ามันไม่มีคนมากันธงเลยอะ เนี่ยเราควรจะจังหวะแบบนัวๆอย่างเงี้ย แล้วก็ปาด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 เข้าไป นี่เห็นไหมเลือดเด้งมาถี่เลือดเด้งมาค่อนข้างเยอะนะเพราะว่าทำให้ศัตรูมึนงงอยู่ เดี๋ยวรอก่อน ปั๊บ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  นี่ไอ้เนี่ยศัตรูมึนงง โอเคเฮ้ยไม่ตายได้ไงวะ โอเคบอกแล้วมึนงงมึนงงถี่จัดอะตัวเนี้ย อ้าวแต่ว่าอย่างที่บอกไปว่าตัวมันบางนะบางเฉียบเลย โรเจอร์ปาดทีเดียวตายครับ เราควรจะเน้นดึงธงอ่ะนี่ <laughs> พูดกี่ครั้งเลยว่าควรจะเน้นดึงธงแต่ว่าเราก็ยังไปเสลอบวกเขาไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะ เฮ้ย ดึงไวยังอะ โอเค ปั๊บ ไปดีกว่า อย่าไปบวกอย่าไปบวก อ้าว ปั๊บแล้วก็ปาดปาดปาดเนี่ยนะมันโดนขัดโดนขัดโดนอะไรได้นะตัวเนี้ย ปาดเข้าไปนี่ สลบแล้วก็เด้งเลือด โอ้โอ้โอ้ นี่ก่อน เน้นหนึ่งธงเน้นหนึ่งธง โอเคยังกินได้อยู่ อ้าว คุ้มไหมเนี่ย เพื่อนก็ตาย เอาจริงอีกอ่ะกดผิด อืม มาเอาบิมาเอาไอ้นี่มาซะงั้น โอ้โหแล้วธง ธงแบบนี้ ไป สามธง ก็ถือว่าไม่แย่นะ ไปต่อไปต่อ ชิวชิวไป โอ้ บุลเลต อย่าลืมนะสำหรับ เก้าพัน ซับนะครับ ถ้า เก้าพัน ซับเมื่อไหร่เราจะแจก ไอ ดี ที่ อ่า ไอ ดี Solo Level ร้อยนะ ใน ไอ ดี จะมี Solo อี เอ็กซ์ เอ่อ Roger อี เอ็กซ์ แล้วก็หนวดดำ อี เอ็กซ์ นะ แล้วก็น่าจะมีพวก King อะไรด้วยนะ ประมาณนี้ถ้าจำไม่ผิด ก็ฝากกดติดตามกดไลค์ เอ่อ Subscribe ช่องไว้ด้วยแล้วกันนะครับผม สำหรับ เก้าพัน ซับนะ เดี๋ยวเราจะแจกใน ในคลิปเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวแจกในคลิป เก้าพัน ซับวันไหนก็ อ่า วันนั้นแหละ จะทำคลิปแจกให้แล้วกันนะ ก็ อ่า การแจกเนี่ย เราจะให้เป็นแบบ ยังไงดีอะ รหัส รหัสจะอยู่ใน ในคลิปแล้วกันนะ รหัสจะอยู่ในคลิป อาจจะแบ่งเป็นแบบ สองสาม สองสามวรรคของรหัสบนน่ะ ประมาณนี้ รหัสแรกอาจจะแจก รหัส รหัสล่างอ่ะ อ่ะ อาจจะขึ้นแจกไว้เลย แล้วก็ให้ไป ชมคลิป แล้วก็รอรหัสที่สอง ไออันบนอ่ะ พูดไม่แน่ใจว่าคนดูเข้าใจเปล่านะ มา เน้นยึดธงดีกว่า เฮ้ย อันนั้นมันไม่มีคนยึดว่ะ โอเค ครับให้ รอก่อน รอก่อน นี่ อ่ะ สกิลหนึ่งใช้ได้อีกรอบละ ไวจัด ปั๊บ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  นี่ น็อก อ่า เขาเรียกว่าสลบ ปั๊บก็ให้ เนี่ย ใช้ได้อีกอ่ะ นี่เราใช้ไปทางไหนนี่ แค่แป๊บเดียวครึ่งหลอดแล้วเนี่ย สกิลหนึ่ง โคตรไว บอกเลย เอาแตก โอ้ แชงปาดทีเดียว แต่ว่าแชงมันเพิ่มพลังโจมตีมาสองระดับแล้วอะ ตัวของเรามันไม่มีเพิ่มพลังโจมตีอะ อย่างว่าเนาะมันเป็นตัวสายดึงธง แล้วไอ้ไคโดของเรานี่มันตีอะไรของมันเนี่ย ก็คือพี่แกไม่เล่นใช่ไหม โอ้ย โอ้ย ผมว่าถ้าไม่ดึงธงเราไม่ชนะหรอก ตอนนี้หนึ่งธงดีกว่าวะใครโดทีมเรามันเอ๋ออะ โอ้ยังจะโดนอีก ใครโดทีมเรามันไม่เล่นนะมันมาลดแรง มันมาลดแรงทำเหรียญแหง่มเลยเนี่ย มันไม่ออกไม่อะไรไปเลยอะ ลำบากแล้วเรา ปั๊บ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  โอเคได้อยู่ เออ มันจะมาอะไรกันเยอะแยะจัง โอ้โอ้โอ้นาน เดี๋ยวดูดิ ที่จริงมันไม่ผิดผู้เล่นนะ มันผิด ผิดเกมเลยแหละ ความอยากทำเหรียญลุงอะเนาะอืม และอย่าง เกมเนี่ยเวลาบล็อก บล็อกปุ๊บ แม่งก็ยัง มันยังสามารถเจอกันได้เออต้องบอกอย่างนี้เนี่ยฮะบูสสิบเจ็ดแต่ว่าไม่เล่นนะลงไปทำไอ้นี่อย่างเดียว เนี่ยยังจับคู่ได้แต่ว่าอันอื่นเนี่ยไม่ได้ แซงติ๊กเกอร์ส่งคำชวนบลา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 แต่ก็ยังจับคู่โดนเหมือนกันคืออะไรไม่เข้าใจ ไม่ก็เพิ่ม ที่เป็นแบบว่าบล็อกปุ๊บไม่สามารถจับคู่เจอกันได้เออผมว่าถ้าถ้าอย่างนั้นน่ะเจ๋งเลยนะถ้าอย่างนั้นน่ะคือแบบถือว่าดีมากๆเลย บล็อกปุ๊บ ไม่สามารถจับคู่เจอกันได้ ชอบชอบระบบนี้มากเวลาเราเจอโปรเราก็บล็อก แค่นี้โปรมันก็จับคู่ไม่เจอกัน ใช่ไหม ผมว่าถ้ามันทำระบบเนี้ยมัน มันจะง่ายกว่ามากๆต่อให้เราเจอโปรอ่ะเราอาจเราก็จะได้ไม่เจอคนซ้ำๆไปเรื่อยๆ อย่างน้อยเจอคนใหม่เราก็บล็อกไปเรื่อยบล็อกไปเรื่อยบล็อกไปเรื่อยๆเนี่ยอันง่ายๆแค่เนี้ยทำไมเขาคิดไม่ได้วะ หรือเขากลัวแบบผู้เล่นไม่สามารถมาเจอกันได้เอาจริงหาคู่นานกว่าเดิมหน่อยนึงกับการที่แบบเราหาคู่แล้วเรามาเจอโปรเลือกหาคู่นะเจอหาคู่นานกว่าเดิมหน่อยนึงอะยังไงก็ดีกว่านะ อย่างน้อยไม่ต้องมาอารมณ์เสียแบบเจอพวกโปรเจอพวกพวกลดแรงอะไรอย่างเงี้ย ก็คือแบบให้ไอ้พวกเนี้ยมันไปเจอกันเองอืม สมมติอยากลดแรงก็ให้มันไปเจอกันเองเลย ลดแรงในห้องเลยแปดคนอยู่ที่เดียวกัน จบจบ โอ้โหแล้วทีมนู้น <laughs> ทำไมผมรู้สึกว่าทีมนู้นมันตึงกว่าเราเยอะเลยวะ ไป ยืดเข้าไป ปั๊บ โอเค ยังรอดอยู่ โอ้ย นี่ขนาดโดนแชงแพ้ทางอ่ะ ไอ ไอเนี้ยแชงเขียวเรายังเรายังเรายังอ่าเรายังชนะทางมันมันเลยตีเราทีเดียวไม่ตาย ไอตอนที่แบบเจอแชงแชงฟ้า เจอแชงฟ้านี่มันปาดเราทีเดียวตายเลยอ่ะ <laughs> เสมอทางก็คือตาย แพ้ทางยังยังพอแบบได้ได้ได้เดิน ไป วิ่ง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  เอาจริงตัวมันบางเกินไปว่ะ โอ้ยนาน คืออะไร ผมรู้สึกว่า แรงนี้มัน เล่นยากจังวะ <laughs> เอาจริงไอดีหลักผมอะผมเล่นเป็นไคไอที่เป็นไคโดกับบิ๊กมัม อ่าไคโดไฮบีดกับบิ๊กมัม โออิรันอ่ะอันนั้นคือไอดีหลักของผม ตอนเนี้ยอยู่อันดับประมาณ สองพัน กว่ากว่า แต้มมัน สี่พัน อ่ะอ่ะแต้มไอดีนั้นมัน สี่พัน แต้มแรง สี่พัน ก็เลย เดี๋ยวมันก็จะจบอีเวนต์แล้วด้วย ก็เลย ไม่ต้องไปเล่น เราน่าจะเจอยากมากอะ จะเล่นไล่จับอ๋อ โอ้ลูฟี่มาอีก ถ้าแค่ลูฟี่ผมว่า โอ้นั่นไง ถ้าแค่ลูฟี่อ่ะน่าจะยังพอไหว เจอแชงค์ด้วยไม่ไหวอ่ะ นี่เราตายกี่ครั้งแล้วเนี่ย ผมรู้สึกว่าเราตายเยอะจังเลย เดินไปไหนก็โดนดักเลย โอ้โห ทีเดียวตาย นั่น เอ้ย <laughs> นี่อ่ะ ดูดิ โอ้ มัน มันใช่แรงอีที่ไหนแล้วเนี่ย มันใช่ rank A ที่ไหนเนี่ย ไอ้พวกเนี้ยมันลด rank มาทำเหรียญกันทั้งนั้นเลย มีที่ไหนแล้ว rank นี้ โอ้โห ระดับเนี้ย ปาดทีเดียวแบบตาย ปาดทีเดียวตาย มันก็เกินไป อ่ะ ปั๊บปั๊บปั๊บ อ่ะ ประมาณนี้ละกันสำหรับตัวละครอย่างฮาคุบะนั่นเองนะ ใช่ปะวะ ดูกันชื่อตัวละคร เออ อย่างตัวละครฮาคุบะนั่นเองนะ เอาจริงตัวมันเนี่ยเป็นตัวละครยึดธงที่ผมว่า เอ่อ เคลื่อนที่ค่อนข้างเร็วและยึดธงค่อนข้างดี แต่ว่ามันบางไปหน่อยนะ อาจจะเพราะว่าเหรียญผมไม่มีเลือดด้วยซ้ำอ่ะ มันเลย มันเลยตัวละครบาง อ่ะ ประมาณนี้ แล้วก็ความดีความงามเนี่ยก็คือเด้งเลือด อ่า เด้งเลือดจากการที่ทำให้ศัตรูเนี่ย หมดสติ อ่ะ เด้งเลือด สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อทำให้ศัตรูหมดสติ อันนี้เด้งเลือดก็ค่อนข้างถี่เหมือนกัน แล้วก็ skill หนึ่งเนี่ย cooldown ค่อนข้างไวมากๆ เมื่อมีคุณสมบัติ อันเนี้ยคุณสมบัติแรกกับคุณสมบัติที่หนึ่งเนี่ย นี่ สองเนี่ยรวมกันแล้วก็ใส่เป็นเหรียญ อ่า เหรียญที่มันเป็น เซตลด cooldown ของ skill หนึ่ง อันเนี้ยถือว่าค่อนข้างดีมาก เราอาจจะยังตีไม่แรงเพราะเหรียญเรายังไม่สุดนะ เนี่ยยังขาดอีกค่อนข้างเยอะนะ ก็เดี๋ยวค่อยทำไปเรื่อยแล้วกันสำหรับตัวละครอย่างฮาคุบะนะ โอเค ก็คลิปวันนี้น่าจะมีเพียงประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็ใครดูมาถึงตอนนี้นะ ฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจด้วยนะครับผม สามารถกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปได้ ส่วนใครว่างสามารถดูคลิปเก่าๆได้ เดี๋ยวแปะคลิปทางซ้าย playlist ไว้ทางขวาแล้วกันนะครับผม ก็ขอขอบคุณทุกคนครับที่เข้ามารับชมถึงตอนนี้ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับผม